ค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้พี่ใบก็มาอยู่ที่ Fresh and Safe นะคะเพื่อนเนาะ มาซื้อของน้อยนึงพี่น้อง ว่าสิบ่ออกมาแล้วแหละพี่น้อง ข่อยว่าสิบ่ออกมาแล้วข่อยย่านรถตายผัวก็บังคับให้ข่อยออกมาพี่น้อง เพราะว่าอยากขับรถเลยเด้มื้อเนี้ยย่านรถตายกลางทาง ก็เลยออกมานี่ ตอนนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะ กำลังสิกลับนะคะกำลังจะกลับนะคะมาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ที่หน้าห้างนะวันนี้นะ รถหลายพี่น้อง วันนี้รถรถหลายนะ เออ รถก็หลายแทบทุกมื้อแหละ ถ้าเรามามา มาไม่ถูก <laughs> มาไม่ถูกเวลานะทุกคน เออ มาไม่ถูกเวลาเวลาคนมาช็อปเวลาไหนที่ คนไม่มียิ่งตอนเที่ยงนะรถหลายหลายได้พี่น้อง เออรถหลายหน้าห้างอ่ะเออ ถ้าช่วง ช่วงช่วงเย็นน่ะ เลยสี่โมงไปแล้วถึงจะรถไม่มีนะเออ แทบสิทุกห้างนะเพื่อนๆเนาะในในต่างประเทศช่วงนี้นะอืม ไปช่วงใดช่วงใดก็รถเยอะนะพี่น้องข่อยก็ ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่จักหน่อยบรรยากาศเบิ่งพี่น้องฟ้ามันมืดอยู่ได้แต่บ่ตกนะคะ เออ ฟ้ามืดอยู่แต่บ่ตก นะคะ พรุ่งนี้อีกวันนะที่ที่สิอยู่บ้านวันพฤหัสก็จะเอารถไปศูนย์แล้วนะคะ ทุกคน เออ ตอนนี้ก็ขับรถกับอัน ย่านย่านย่านตายกลางทางพี่น้องย่านไปนอกกลางถนนนะคะ ที่นอกก็แม่นหยังดอกบ่มีน้ำมันนะคะ รถบ่มีน้ำมันนะคะผัวก็บังคับให้ออกมานะคะ โอ้ย พี่น้อง ข่อยปฏิเสธเรื่องมื้อเช้า ปฏิเสธไปกินข้าวเนื่องจากวันเกิดนะ จะพากันไปกินข้าวนอกบ้านข่อยบ่ไปอะพี่น้องข่อยย่านรถตาย นี่บังคับให้ข่อยออกมาซื้อของอีกแล้วข่อยก็เลยต้องออกมานะคะ เออ วาสนาเนาะวาสนานะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะเพื่อนเออครึ้มแดดครึ้มฝนนะเพื่อนแต่ไม่ตกนะ แต่บ่ตกนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่ง ส่งอ่าเขาเอิ้นอิหยังก็คำอวยพรนะคะ ในวันเกิดของพี่ใบบุรีรัมย์นะคะ มากมายล้นหลามนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ